ล่องในนะคะ ว่ามีแบบไหนมีกี่ชนิดทีเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างกล่องในกับแผ่นรองหน้านะคะ มันก็จะมีหลากหลายอีกก็คือทางบริษัทนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าคิดค้นออกมาเพื่อให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถ adapt หรือ เอ่อเล่นอะไรได้หลากหลายขึ้น แต่ว่าไม่ต้องจ่ายมากนะคะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติว่าเรามีแผ่น วงกลม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยถ้าเรามีกล่องนี้กับแผ่นนี้นะคะ เราก็จะได้หนึ่งลายใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราอยากได้ลาย ลายนี้ แล้วแผ่นรองหน้าล่ะ ก็ไม่ต้องซื้อค่ะ เราก็ใช้แผ่นรองหน้าของกล่องเหล็กที่ใช้กับเหล็กเอ่อใช้กับกล่องเหล็กอันนี้ได้เลยนะคะ ก็คือมันเพราะว่าเราจะดีไซน์ออกมาให้ขนาดที่เท่ากันนะคะ เพื่อที่ลูกค้าเปลี่ยนแค่กล่องในกล่องในจริงๆ เพราะบางลายอ่ะเอ่อแผ่นรองหน้าสามารถใช้กับกล่องลายได้เอ่อหลายลายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาที่เอ่อถ้าลูกค้านะคะ มีงบประมาณเท่าไหร่อ่ะ แจ้งงบมาเลยค่ะ แล้วเอ่ออยากได้ลายประเภทไหน เน้นทำงานง่าย เน้นงานสวยแปลกไม่เหมือนร้านอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ inbox ถามรายละเอียดเรื่องพวกนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเนี่ยอย่างอันเนี้ย สองกล่องในเนี้ยก็คือใช้แผ่นรองหน้าอันนี้ได้นะคะ และ แก๊งนี้มันก็สามารถมีแผ่นรองหน้าที่เป็นลายที่มีร่องอีก เพราะฉะนั้นมันจะมีความเป็นลูกเล่นเยอะมากเลยนะคะ ในในตัวแม่พิมพ์ของบล็อก สาม อาร์ นะคะ อันนี้คือความพิเศษจริงๆนะคะ นี่ อันนี้ก็คือผ่านได้ไหม หรือว่าสาธิตดีกว่า สาธิตการประกอบที่ใช้กล่อง กล่องเหล็กเดี่ยวนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ระวัง พอเริ่มมีกล่องใน ระวังกล่องในก่อน เสร็จแล้วเราเอาตัวที่เป็นแผ่นรองหน้าของเขานะคะ สวมเข้าไป เห็นไหม นี่ สวมเข้าไป เสร็จแล้วเราเอาแม่พิมพ์ด้านที่มีเขี้ยวนะคะ ลงด้านล่างนะ อย่าลืมตรงนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวถอดออกไม่ได้นะ นี่นะคะ ด้านที่มีเขี้ยวลงด้านล่างเสมอ แล้วก็ประกบ นะแล้วก็เอาหางปลาพับ แล้วก็ล็อก ล็อกแค่พอตึงๆนะคะ พอตึงๆที่เขาขยับไม่ได้นะคะ อย่า อย่าล็อกแน่นนะคะ นี่ แต่ตัวกล่องในอ่ะ มันต้องอยู่กับที่นะ เวลาที่ยกแม่พิมพ์เปล่าๆขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือลักษณะที่พร้อมที่จะใส่ปูนเพื่อที่จะอัดแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ก็คือลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะก็คือแผ่นรองหน้ามีกล่องในเอาแผ่นรองหน้าสวมลงไปแล้วก็เอากล่องนอกประกบ นะคะอันนี้ก็คือลักษณะที่ พร้อมสำหรับใส่ปูนนะคะสำหรับกล่องเหล็กเดี่ยวนะคะทีนี้ แล้วถ้าตัวนี้ล่ะก็เหมือนกันเหมือนกันเลยก็แค่เอาตัวนี้ค่ะ เอาด้าน ด้านนี้คว่ำลงนะยังไงอย่างนี้นะ หงายอย่างนี้นี่เทปูนใส่นี่ปูนอยู่ในนี้นะไม่ได้นะคะ นี่นะคว่ำลงไป เห็นไหม จะยกให้ดู พวกเนี้ยมันไม่ถูกล็อกไว้ไงมันไม่เหมือนแก๊งยกแผง ไหมก็คือมันจะอยู่ด้านในนะ อืมและลายอันเนี้ยลูกเล่นของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ หมุนไปเลย อยากให้อยากให้ด้านแบบเฉียงจะอยู่แบบตรงข้ามซ้ายขวา หรืออยู่ตรงเฉียงมุมของ ตัวตัวกล่องนอกนะคะมันก็จะออกมาอีกสองลายซึ่งแบบ ลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะคะสำหรับแม่พิมพ์บล็อก สาม อาร์ นะมันพิเศษมากคือ จริงๆอ่ะถ้าใครอยู่ทางภาคเหนือนะคะลูกค้าลูกค้าทางภาคเหนือเนี่ยถ้าอยากจะมาทดลองทำหรือว่ามาเห็นตัวแม่พิมพ์แต่ละประเภทแต่ละชนิดนะคะก็คือมาที่วังเหนือจังหวัดลำปางได้เลยนะคะก็คืออีฟจะ standby อยู่ที่นี่นะคะศูนย์เรียนรู้ของบล็อก สาม อาร์ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็คือเสียเวลาเสียค่าเดินทางมา แต่จะไม่เสียใจเลยค่ะ <laughs> ได้ความรู้ที่แน่นๆดีๆกลับไปแน่นอนนะคะ เนี่ยแอบแบบโปรโมทโปรโมทศูนย์เรียนรู้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ ห้าม ห้ามใส่โดยที่ไม่มีกล่องในนะถ้าเป็นถ้าเป็นแผ่นรองหน้าที่มีรูอย่างเงี้ยนะคะห้ามนะ ห้ามใส่โดยที่ไม่มีกล่องในนะ แล้วก็ห้ามหงายกล่องในแบบนี้นะก็คือต้องคว่ำนะคะโอเคนะอ่า <coughs> ทีนี้ มาดูกล่องในเป็นแก๊งที่บอกนะมาเป็นแก๊ง เขามากันเป็นแก๊ง เราก็เก็บชุดนี้ออกไปก่อนนะคะ มาเป็นแก๊งของเรานะคะก็จะมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะคะ นี่ ส่วนใหญ่อะแก๊งหนึ่งอะค่ะก็คือจะมีใช้สี่ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ซื้อแค่ตัวนี้นะคะ นี่สี่ลูก สี่ลูกพอ นี่นะคะลูกละสองร้อยห้าสิบไม่แพงเลย สี่ลูกเนรมิตลายได้เยอะมากเลยค่ะถ้าเกิดคนเริ่มต้นงบน้อยนะคะก็จะแนะนำแก๊งพวกนี้ค่ะก็คือเราจะไปสลับได้หลายลายเลยนะคะทีนี้ไอ้แก๊ง แก๊งแบบเนี่ย เขาก็จะมีแผ่นรองหน้าของเขาที่หลากหลายเช่นกันนะคะ อันนี้หยิบมาเป็นตัวอย่างคร่าวๆ นี่นะคะ อ่าพอนึกภาพออกไหมว่าทำไมเขาถึงมาเป็นแก๊ง เพราะเขามีอยู่สี่รูนะคะ เขาเลยต้องมาเป็นแก๊งนะ แล้วก็ ไม่ใช่มีแค่สี่รู สองรูก็มีนะคะ สองรูนี้ก็หมายถึงใช้กล่องเหล็กในแค่สองอัน อันนี้ใช้สี่อัน ในขนาดเดิมนะคะ อันนี้สองอันนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ ก็ใช้วงกลมสองอัน แต่อีกสองช่องเป็นสี่เหลี่ยม อ่า เห็นไหมเห็นความพิเศษไหมว่า บางทีอ่ะมีแค่สองแก๊งเนี้ย มีกล่องในเดี่ยว กล่องในแก๊งเหล็ก แค่เนี่ยวงกลมกับสี่เหลี่ยมเนี่ย คุณสามารถเนรมิตลายได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ไอตัวที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมช่องแบบนี้ค่ะ มันก็มีแบบสี่ช่องเลย แล้วก็มีแบบหนึ่งช่อง มีแบบสามช่อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเนี่ยความสนุกของแม่พิมพ์บล็อก สามอาร์ เนี่ยค่ะ ที่ดีไซน์มาแบบให้แบบ ดี ไอ วาย เราจะใช้คำว่า ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ลวดลายออกมานะคะ นี่แหละ อันนี้คือความพิเศษ อืม ที่เรา รังสรรค์เพื่อลูกค้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือเป็นแก๊ง เนี่ยเดี๋ยวประกอบให้ดูนะคะ ว่าเป็นแก๊งอะเขาใส่ยังไงนะคะ เอาเป็นตัว วงกลมสี่ สี่ สี่ สี่ก้อนก่อน นะ นี่นะคะ เราก็วางแผ่น ระวัง อันนี้วางแผ่นรองหน้าก่อน นะ วางแผ่นรองหน้าลงไปนะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ กล่องในเราก็อย่าหงายนะคะ <laughs> ฟังดีๆนะคะ ห้ามหงายวางอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ผิดนะคะ ต้องคว่ำแบบนี้นะคะ เอาด้านด้ามดึงอ่ะไว้ด้านล่างนะ อ่ะเราก็วางให้ตรงล็อกของเขานะคะ อย่าให้เขาขบขึ้นมาบนแผ่นรองหน้านะ เดี๋ยวดึงไม่ออกนะคะ นี่พยายามให้วางให้ตรง นี่นะคะ สี่ลูก นี่เห็นไหม นี่วางเป็นเอ่อ เสาสี่เสาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เอากล่องนอกกล่องนอกกล่องเดิม ของเรานะคะ ที่มีด้านมีเขี้ยวนะคะ ประกบลงไป เช่นเดิมซ้ายขวา อ่าแล้วก็เอาหางปลา พับ พับมาเข้าล็อกของเขาแล้วก็ขันพอตึงมือนะคะ อย่าแน่นนะอ่าเสร็จแล้วเวลายกเห็นไหมเราอาจจะยกตัวกล่องกับแผ่นรองหน้าขึ้นมาได้แต่กล่องเหล็กเนี่ยมันต้องอยู่ที่เดิมนะคะถ้ายกติดขึ้นมาด้วยเนี่ยแสดงว่ามันไม่เข้าล็อกของเขานะคะต้องยกขึ้นมาได้นะ อ่าตัวแผ่นรองหน้า ค่ะทีนี้ก็คืออยู่ในท่าสมบูรณ์ที่จะใส่ปูนแล้วก็อัด นะคะอันนี้ก็คือ เอ่อวิธีการถอดหรืออะไรเงี้ยคะเดี๋ยวเอาไว้จะมาสาธิตตอนที่ สาธิตในการอัดแต่ละอันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวมีคลิปต่อไปแน่นอนนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแก๊ง กลม เหล็ก มาเป็นแก๊งนะคะ อ่าทีเนี้ย ไอตัวแม้กระทั่งกลมเหล็กเองนะคะมันก็จะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้อีก เป็นลูกคู่นะคะเดี๋ยวอันเนี้ยอีฟจะทำเขาเรียกว่าลองวางแบบผสมให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ เอาออกก่อน นะตัวผสมที่ว่าก็คือจะเอาวงกลมสอง นี่ กับเหลี่ยมสอง อ่ะก็เก็บกลับไปสองก่อนเพราะฉะนั้นเวลาซื้อค่ะเราซื้อตัวนี้ค่ะไว้สี่อัน แล้วก็ตัวนี้ไว้สี่อันนะคะก็จะทำออกมาได้เป็นสิบลายเลยค่ะ นี่ ค่ะกลมสอง เนี่ยเวลาที่เราจะใช้เอ่อเขาเรียกเราจะทำลายไหนนะคะเราหยิบแผ่นรองหน้าขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ไปตามไปตามล่ากล่องในที่ที่อยู่ในคลังของเรานะคะอันนี้ก็จะใช้กลมสองเหลี่ยมสองนะคะก็คือทำเหมือนกันเลย ก็คือวางลงไปก่อน เสร็จแล้ว อ่ากลมๆใส่กลมเหลี่ยมๆใส่เหลี่ยมนะคะ จะใส่ด้านไหนก็ได้นะคะเพราะว่า แม่พิมพ์ได้มาตรฐานค่ะ เสร็จแล้วนะคะเห็นไหม ใส่ตามลายของเขาละทีนี้เอาด้านมีเขี้ยวลงเหมือนเดิม ใส่เข้าไป ค่ะ แล้วก็เอาหางปลาพับกลับมาแล้วก็ล็อก ล็อกพอตึงมือนะคะ นี่เรียบร้อย พร้อมใส่ปูนแล้วก็อัด ค่ะ นี่เราก็ต้องยกขึ้นมาได้นะ กล่องในอยู่ที่เดิมนะ ยกแค่กล่องนอกกับแผ่นรองหน้าขึ้นมาอันนี้แสดงว่าถูกต้องนะคะใส่ปูนเข้าไปได้ นะคะเพราะเวลาถอดออกเนี่ยก็คือเราจะต้อง คือนึกภาพออกนะพอมันกลับด้านปุ๊บอะไอ้กล่องพวกนี้มันจะมีตัวจับอะคะเราก็ดึงขึ้นมาออกทีละอันทีละอันทีละอัน อืมแล้วก็ค่อยคลายหางปลาแล้วก็ถอดแม่พิมพ์ออกซ้ายขวาอืมอันนี้นะคะสำหรับ กล่องเหล็กที่มาเป็นแก๊งนะทีนี้มาดูอีกแก๊งหนึ่งแต่แก๊งเนี้ยก็คือเขาจะไม่ได้เล่นเล่นได้หลากหลายแบบนี้แต่ว่าก็ก็จะเป็นลายพิเศษขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น